สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจ้ะสำหรับหวยสัญจรนอนมางวดนี้ 1 กันยายน 2568 สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ ซึ่ง งวดนี้ มันเป็นเลขสัญจรเนาะพี่น้องเนาะเลขสัญจรนอนมารู้แล้วเงียบไว้ระวังดังเพิ่นว่า <laughs> หรือว่ามันดังไปแล้วก็บ่จัก ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่า อุ้ยเลขสัญจรมันยากเลขสัญจรมันนู่นนี่นั่นทุกคนค่ะพี่เป้จะบอกว่าเลขอ่ะ กองฉลากมันไม่มีเลขดับนะมัน เขาใส่ครบทุกตัวนะคะตั้งแต่0ถึง9นะคะตั้งแต่0ถึง9เขาใส่ครบทุกตัว มันอยู่ที่ดวงเราเนี่ยมันที่สำคัญคือมันอยู่ที่ดวงเราเนี่ย เลขสัญจรงวดนี้อยู่จังหวัดตราดเนาะ ซึ่ง อยากบอกว่ามันมีแบบแนวทางที่น่าสนใจมาก1 กันยายน 2567 ปีกายนี่ สัญจรอยู่ร้อยเอ็ด อันนี้ว่าพื้นซะก่อนเนาะอันนี้ว่าพื้นความหลังนิดนึงนะ ปีกายนี่มันออกอยู่ร้อยเอ็ด มันออก606แล้วก็94 94หรือ49 94หรือ49นี่แหละเลข6กับเลข9นี่แทบจะเป็นเลขเดียวกันเลย มันออกหามไหมพี่น้อง มันออกหามเนาะปีกายนี่ ซึ่ง ตามสถิติหวยสัญจร เลข9มันชอบมา คุณลางคนบอกว่าถ้าหวยสัญจรนี่บ่ต้องคิดอย่างหลายให้ซื้อเลขหยังก็ได้ที่มี9ว่าซั่นล่ะมันก็น่าสนใจนะมันก็น่าสนใจแต่ นอกเหนือสิ่งอื่นใด เราไปดูข้อมูลหวยสัญจรจังหวัดตราดกันนะคะหวยสัญจรจังหวัดตราด มันออกอยู่ไสว่าซั่นล่ะกูลองพูดว่าพี่เบ้มันออกอยู่ไสของจังหวัดตราดมันออกอยู่ส่วนซีกส่วนใด ของจังหวัดตราดที่เพิ่นสิไปออกรางวัลนี่ ทุกคน เลขที่มันออกน่ะ มันออกอยู่อันนะองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดข้อมูลตามนี่เลยค่ะทุกคนพี่เป้ขึ้นข้อมูลให้ตามนี้มันออกอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะคะ เลขที่ 481 หมู่ 9 นะคะ 481 หมู่ 9 เลข 3 โตมาแล้ว 481 ใครชอบไปจัดไว้ก่อนเลยนะคะ จังหวัดตราดเป็นลำดับจังหวัดที่ 23 รหัสโทรศัพท์ 039 รหัสไปรษณีย์ที่ลงท้ายด้วย 230 นะคะ มีอยู่ 7 อำเภอ 38 ตำบล 261 หมู่บ้าน เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ ผู้ลางคนกะ ผู้ว่าอายุเท่าใด บ้านเลขที่แล้วจวนผู้ว่าเลขที่เท่าใด ทะเบียนรถเลขที่เท่าใด พี่เป้ว่าเนี่ย 481 อ่ะ สวย งวดเนี้ย 481 อ่ะ สวยทุกคน งวดนี้ 1 กันยายน 2568 นี่ ออกตรงกับวันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์แห่งชาติอีก วันจันทร์ วันแห่งความอ่อนอัว วันแห่งความวุ่นวาย พี่น้องว่าเลขใด <laughs> ซุมเจ้ามักเลขใดอะ มักเลขใด พี่เป้อะในใจอะ ในใจลึกๆ ลึกสุดใจอะ พี่เป้ชอบเลขที่ติด 9 พี่เป้ชอบเลขที่ติด 9 แต่เลขสัญจรนี่เบาได้เบานะคะ บ่เบิ้ลกะหามเนี่ยแหละ เบาได้เบานะ เลขสัญจรนะ บ่เบิ้ลกะหาม สำหรับกูรูหลายๆ คนเนาะ เพิ่นก็ออกมาแบบว่าสูตรอะอาจสิแบบคลาดเคลื่อน คือแบบว่าปกติมันออกอยู่กรุงเทพฯ เนาะ ปกติมันออกอยู่สนามบินน้ำ แต่รอบนี้มันไปออกสัญจร เลขมันอาจสิคลาดเคลื่อน ซื้อเลขติด 9 พี่เป้ก็ชอบเหมือนกันนะ เลขติด 9 9 หยังเนาะ หันว่าสิซื้อ 9 หมู่เจ้าเด้ หรือว่ารูดเลยบ่ หรือว่ารูดเลยบ่ มักเลขใด มักเลขใด แบ่งปันกันเข้ามาใต้คลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอให้พี่น้องสมหวัง ขอให้พี่น้องโชคดี ในวันที่ 1 กันยายน 2568 นะคะ หวยสัญจรนอนมา เพิ่นว่า รู้แล้วเงียบไว้ พันคูณพัน เพิ่นว่า แม่นไผเนาะมาคิดหัวข้อให้ข้อย <laughs> แม่นผู้ใดมันพอคิดหัวข้อข่อยคักแท้ ซึ่งหลายๆ คนตอนนี้ก็กำลังเก็บข้อมูลเนาะ กำลังเก็บข้อมูล ข้อมูลวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยแหละ สรุปให้ซื้อเลขหยังวะ ซื้อเลขใดกระตุยค่ะ เอางวดนี้ 1 กันยานี่ เลขหยังดัง เลขหยังดัง คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่งวดเมื่อกี้ 8558 โอ้ย ดังสุดใจ ดังแบบออกไปนอกโลก ออกไปนอกจักรวาล อันนั้นงวดนี่ 1 กันยายน 2568 มีเลขหยังดัง ดังที่แบบทะลุทะลวงออกไปนอกโลก นอกจักรวาลแน่ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปด้วยนะคะ มันก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะ บอกว่าพี่น้องสิซื้อเลขหยังก็ตาม ขอให้เฮงขอให้ปัง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่เป้ด้วย และจะบอกว่าพี่เป้มีอีกหนึ่งเลขลับๆ หนึ่งเลขลับๆ กับคลิปหน้า 1 กันยายน ทุกปีพี่เป้จะซื้อเลขของคนเนี้ย เลขของคนนี้แหละ 1 กันยายนทุกปี พี่น้องฮู้บ่ว่ามันเป็นวันหยัง เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า พี่เป้จะมาบอกนะคะ แบบอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่พี่เป้เคยถูกกับคนคนนี้บ่อย เพราะว่าเลขลาวปุ๊บนี่พี่เป้เคยถูก เลขลาวน่ะสิบ่ดัง เลขลาวสิบ่ดัง เพราะพี่เป้อะบอกตรงๆว่าพี่เป้อะเป็นแบบปลื้มลาวอะ ชอบลาวแบบ ชอบคนคนนี้มาก ชอบแบบปลื้ม ปลื้มมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว และพี่เป้ก็จะตามเลขคนคนนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าคือใครนะคะ อ่ะ แอบเฉลย แถวเขาใหญ่นั่นล่ะ แถวเขาใหญ่นั่นล่ะ ไปเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย